อ่ะต่อไปนะฮะบทที่สี่นะเรื่องเกี่ยวกับมุมแล้วก็ส่วนเส้นตรงแล้วก็เส้นขนานนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากนะฮะแต่เราต้องดูความสัมพันธ์ของรูปให้ออกนะแล้วก็คุณสมบัติของแต่ละรูปให้ได้นะครับอ่ะดูข้อหนึ่งเลย อ่ะทุกคนอ่านโจทย์เลยนะดูรูปในข้อหนึ่ง นะ เอาละครับดูเลยนะ เขาบอกมานะครับว่าด้าน พี คิว เอ่อ โอ พี นะ โอ พี โอ คิว นะแล้วก็ โอ อาร์ ยาวทำไมกันนะ สามเส้นนี้ยาวทำไม เท่ากันนะยาวเท่ากันเอาละครับเราดูนะเราดูนะ โจทย์บอกว่ามุมนี้มุมสามสิบพิจารณาเลยนะพิจารณาเลยนะมุมสามสิบนะ นะ การที่ด้านนี้กับด้านที่ยาวเท่ากันหมายความไง หมายความว่าสามเหลี่ยมรูปนี้มันเป็นสามเหลี่ยมเขาเรียกชื่ออะไรนะ หน้าจั่วเพราะฉะนั้นด้านนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ด้วย สามสิบ รู้จักสามเหลี่ยมหน้าจั่วไหม อ่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือสามเหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสองด้านมุมที่ฐานนี่จะเท่ากัน นะคราวนี้เมื่อเรารู้มุมนี้สามสิบมุมนี้สามสิบ มุมภายในของสามเหลี่ยมต้องทำไม อ่าใช่แล้วแล้วอะไรฮะมุมภายในสามเหลี่ยมต้องได้อะไรฮะรวมกันได้อะไรฮะ มุมภายในสามเหลี่ยมรวมกันต้องได้ร้อย ร้อยแปดสิบ นะสามเหลี่ยมเนี่ยมุมข้างในรวมกันต้องได้ร้อยแปดสิบเสมอเพราะฉะนั้นนี่สามสิบ สามสิบมุมนี้เหลืออะไร ร้อยอะไร ร้อยอะไร ร้อยยี่สิบนะถ้ามุมนี้ร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นมุมนี้เท่าไหร่ฮะ หกสิบ เหตุผลเพราะว่าเส้นตรงเนี่ยมุมทั้งหมดรวมกันคือร้อย แปดสิบ เพราะฉะนั้นถ้าเราเราเอาเส้นมาแบ่งนี้มุมนี้กับมุมนี้ก็คือรวมกันได้ร้อยแปดสิบนั่นเองคราวนี้ดูตรงนี้หกสิบ ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันหมายความว่าไงหมายความว่ามุมนี้กับมุมนี้เนี่ยทำไมกันด้วย เท่ากัน มุมมุมนี้มุมนี้มุมนี้สามมุมรวมกันต้องได้อะไรอีก ร้อยแปดสิบอ่ะสมมุติเราให้ตัวนี้เป็น A A ตัวนี้ก็เป็น สอง เอ บวกหกสิบเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้น A คืออะไร A คืออะไร หกสิบ สรุปได้ง่ายๆก็คือว่ามุมตรงนี้ทั้งหมดหกสิบเท่ากันหมดเลยหกสิบ หกสิบ หกสิบแสดงว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เขาเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไรฮะ สามเหลี่ยมด้าน ด้านอะไร ด้านเท่าสามเหลี่ยมด้านเท่ามุมทุกมุมเท่ากันหมดด้านทุกด้านยาวเท่ากันหมดนะฮะสรุปแล้วตอบ P Q R กลางกี่องศาครับ เขาถาม P Q R P Q R ก็คือมุมนี้ทั้งหมดเลยเท่าไหร่เอ่ย เก้าสิบองศาโอเค เรียบร้อยนะครับ พูดง่ายๆคือเราต้องหัดวิเคราะห์ความสัมพันธ์ของด้านแต่ละด้านมุมแต่ละมุมให้ได้นะเอาละครับต่อไปข้อสอง ข้อสองนะข้อสองนะ ข้อสองให้สามเหลี่ยม A B C มานะและให้มุม A มานะคือมุมห้าสิบ นะครับ โจทย์กำหนดว่าโจทย์กำหนดว่า เอ บี เอ บี เท่ากับ เอ ซี ก็หมายความว่าด้านนี้ กับด้านนี้ยาวเท่ากันมุมนี้กับมุมนี้ก็ทำไมกัน เท่ากันเท่าไหร่ครับช่วยหาหน่อย สามมุมรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบมุมนี้ไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเหลืออีกร้อยอะไร หนึ่งร้อยสามสิบถูกป่ะครับแบ่งครึ่งคนละครึ่งคนเท่าไหร่ หกสิบห้า นะตรงนี้คนละหกสิบห้า โอเคนะ อ้าวอ่านโจทย์ต่อไปครับโจทย์ต่อไปเขาบอกว่าไงฮะ เขาบอกว่าเส้นตรง บี ซี บี ซี คือเส้นนี้นะ บี ซี เส้นนี้นะกับเส้นตรง โอ ซี โอ ซี คืออันนี้ นี่นะ โอ ซี กับ บี ซี เท่ากันแสดงว่าด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันอีกแล้ว ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันมุมนี้กับมุมนี้ก็ต้องทำไมด้วย เท่ากันมุมนี้เท่าไหร่ มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน หกสิบห้า นั่นหมายความว่ามุมนี้เท่าไหร่ครับแค่นี้ เท่าไหร่เอ่ย สามเหลี่ยมรูปนี้มองสามเหลี่ยมรูปนี้อ่ารูปนี้ก็เท่าไหร่ฮะห้าสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่เหลือคือ ที่เหลือคือตรงนี้เท่าไหร่ สิบห้าทันไหมเอาล่ะเขาถามว่า โอ ซี เอ กี่องศา โอ ซี เอ กี่องศา สิบห้าองศาตอบข้อหนึ่งนะฮะตอบข้อหนึ่ง โอเคนะครับอ้าวต่อไปดูข้อสาม ข้อสามนะข้อสามให้สี่เหลี่ยมด้านขนานมานะสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ A B C D แล้วบอกว่ามุมนี้คือมุม สามสิบ แล้วบอกว่าตรงนี้คือมุม เจ็ดสิบเอาละครับดูเลยดูเลยเริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ อันดับแรกเลยอันดับแรกเลย มุมนี้เจ็ดสิบเพราะฉะนั้นมุมนี้เป็นมุมที่เป็นส่วนประกอบสองอันนี้รวมกันต้องได้อะไร ร้อยอะไร ร้อยแปดสิบเพราะฉะนั้นตรงนี้คือร้อย สิบทันไหมฮะนะ มุม เส้นนี้หลักของเส้นขนาน มุมนี้กับมุมนี้ต้องทำไมกัน ทำไมกันเท่ากันเพราะฉะนั้นมุมนี้สามสิบทะแยงมาด้านนี้มุมนี้เท่าไหร่ด้วย สามสิบ มุมนี้สามสิบมุมนี้ร้อยสิบมุมที่เหลือนี้เท่าไหร่ครับ สามเหลี่ยมรวมกันต้องได้ร้อยอะไร ร้อยแปดสิบเพราะมุมนี้คือ สี่สิบนะมุมนี้สี่สิบทะแยงมาด้านนี้มุมนี้ก็ต้องสี่สิบ ทันไหมสามสิบ สี่สิบมุมนี้ก็ต้องเป็นอะไร อ่าพอเห็นเขาถามมุมไหน เขาต้องการหามุม ดี บี ซี ดี บี ซี เท่าไหร่เอ่ย ดี บี ซี ตอบ เท่าไหร่ครับ ดี บี ซี มุมนี้เท่าไหร่ สี่สิบ สี่สิบโอเค ไม่ยากนะต่อไป อ้าวดู ดูนะโจทย์ข้อนี้ให้มานะฮะมีจุด A ตรงนี้ C นะตรงนี้ F ตรงนี้ B ตรงนี้ สามสิบโอเคตรงนี้ E อ่ะดู ข้อนี้เนี่ยจากภาพนี้เนี่ยถ้าดูเผินๆแล้วอาจจะดูยาก ถ้าดูเผินๆรูปนี้นะอาจจะดูยากนะวิธีการทำให้ง่ายทำงี้ดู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  เขาบอกว่า เอ ซี กับ B บี ดี ทำไมกัน เส้นนี้กับเส้นนี้ทำไมกัน ขนานเพราะฉะนั้นใช้วิธีการต่อเส้นออกไป ดูนะฮะดูเทคนิคการต่อเส้นนะฮะต่อเส้นขนานออกไป โอเคไหม เข้าใจยังอ่าเมื่อต่อเส้นขนานปั๊บก็จะเห็นชัดเจนเลยมุมนี้ห้าสิบมุมนี้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ด้วยมุมนี้กับมุมนี้ทำไมกัน ห้าสิบด้วย โอเคไหม ได้นะเมื่อมุมนี้ห้าสิบมุมนี้สามสิบมุมที่เหลือเท่าไหร่ครับสามมุมนี้รวมกันต้องได้ร้อยอะไร เพราะมันอยู่เส้นตรงเฮ้ยมุมนี้เท่าไหร่ ร้อยหนึ่งนะร้อยหนึ่งอ้าวคำถาม อี บี ดี กลางเท่าไหร่ อี บี ดี ตอบหนึ่งร้อยจบ เข้าใจยังครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าให้ง่ายต้องต่อเส้นมานะฮะให้เห็นชัดๆเลยว่ามันทำไมกันมันขนานกันแล้วมุมนี้กับมุมนี้ทำไมกัน เท่ากันนะฮะดูให้เป็น ต่อไปข้อห้า ข้อห้านะ อ้าวดู ข้อห้าโจทย์บอกตรงนี้มุมมาหนึ่งร้อยสามสิบองศามุมดี นะหนึ่งร้อยสามสิบองศานะครับอ้าวข้อนี้ดูนะ ข้อนี้ดูนะ สังเกตนะครับตรงนี้ก็ให้มาเป็นจุด ตรงนี้ให้มาติ๊กถูก สังเกตไหมครับ นั่นหมายความว่าจุด บวกกับติ๊กถูกรวมกันแล้วต้องได้กี่องศา
ร้อยห้าสิบ ห้าสิบ
สามมุมนี้รวมกันต้องได้ร้อย
แปดสิบ
แปดสิบไอ้นี่ร้อยสามสิบเพราะติ๊กถูกกับจุดบวกกันได้เท่าไหร่
ห้าสิบ
ห้าสิบนะคราวนี้เรามาดูสามเหลี่ยมรูปใหญ่เขาบอกว่าตรงนี้กับตรงนี้มุมเท่ากันตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันนั่นหมายความว่าตรงนี้คือสองเท่าของติ๊กถูก นี่คือสองเท่าของจุด เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าสองจุด บวกกับสองติ๊กถูกได้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
เท่าไหร่ฮะ ร้อยหนึ่งถูกเปล่าถูกเปล่า มุมนี้กับมุมนี้รวมกันได้หนึ่งร้อยที่เหลือตรงนี้เท่าไหร่
แปดสิบ
สามเหลี่ยมมุมภายในต้องได้ร้อยแปดสิบสองอันนี้รวมกันได้ร้อยหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่เหลือตรงนี้เท่าไหร่
แปดสิบ
จบ เข้าใจวิธีพิจารณาไหม นะแค่นั้นเองเสร็จแล้ว ข้อห้าต่อข้อสาม โอเคนะครับอ่ะต่อไปข้อหกจงพิจารณาจากรูปอ่ะทุกคนอ่านโจทย์เลย ทำเลยครับลงมือทำเองเลย อ่ะดู ดูนะ เขาต้องการถามว่า y มีค่าเท่าไหร่ข้อนี้ไม่ยากดูนะครับตรงนี้เท่าไหร่ฮะ ร้อยสามสิบเพราะฉะนั้นมุมนี้เท่าไหร่ฮะตรงนี้ ข้างในนี้เท่าไหร่ฮะ ดูเส้นตรงแล้วตรงนี้มุมนี้กับรวมกันต้องได้เท่าไหร่ร้อยแปดสิบตรงนี้ห้าสิบ ถูกไหมคราวนี้ดูที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่สามเหลี่ยมรูปใหญ่สามเหลี่ยมรูปนี้มุมภายในรวมกันต้องได้อะไร ร้อยแปดสิบก็คือมุมห้าสิบ บวกด้วยอะไร บวกด้วยสี่สิบห้าบวกด้วย y ต้องได้อะไร ต้องได้ร้อยอะไร ร้อยแปดสิบใช่ไหมฮะห้าสิบบวกสี่สิบห้าบวก y ต้องได้ร้อยแปดสิบเพิ่ม y เดียวตอบ แปดสิบห้า สังเกตนะมุมไอ้เจ็ดสิบนี่ไม่ได้ใช้นะ โอเค ต่อไปข้อเจ็ดทุกคนอ่านโจทย์แล้วพิจารณา เขาให้สี่เหลี่ยมคางหมูมารูปหนึ่ง นะ บอกว่าด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะนี่ A B C D แล้วก็บอกมุมนี้คือหนึ่งร้อยสิบ มุมนี้คือสามสิบเอาละครับดูพิจารณาเลยนะ นักเรียนก็เริ่มเลยนะครับเริ่มเลยนะ จะเห็นได้ว่าจะเห็นได้ว่า สามเหลี่ยมนี้มุมภายในรวมกันต้องได้อะไร
ร้อยแปดสิบ
เพราะฉะนั้นมุมนี้เท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบ คราวนี้ถ้าเกิดนักเรียนต่อตรงนี้ออกไปเป็นเส้นขนาน มุมนี้กับมุมนี้ทำไมกัน ทะแยงเนี่ยทำไมกัน เท่ากันมุมนี้เท่าไหร่ด้วย สี่สิบด้วยฐานหรือเปล่า นี่ไง มุมนี้กับมุมนี้ทำไมกัน มุมทะแยงทำไมกันฮะ เท่ากันเพราะฉะนั้นมุมมุมนี้กับมุมที่เท่ากันนะสี่สิบด้วยเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วนะ นะเราก็สามารถบอกต่อไปเลยครับว่า ตรงนี้ด้านนี้กับด้านนี้ยาวทำไมกันเท่ากันแสดงว่าสามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมอะไร หน้า
หน้าจั่ว
หน้าจั่วนี่สี่สิบตรงนี้เท่าไหร่ด้วย
สี่สิบ
สี่สิบเพราะฉะนั้นมุมที่เหลือเท่าไหร่
ร้อยสิบ
สี่สิบ สี่สิบที่เหลือ
ร้อย
รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบที่เหลือเท่าไหร่
ร้อย
ร้อยจบเขาถามอะไรครับ เขาถามอะไรมุม เอ ดี บี เท่าไหร่เอ่ย
ร้อย
เอ ดี บี ตอบเท่าไหร่ เอ ดี บี
สี่สิบ
เอ ดี บี เอ ดี บี เท่าไหร่เอ่ย ร้อยตอบข้อสาม ต่อไปข้อแปดครับ ข้อแปดนะ อ้าวดูนี่ A A B นะแล้วตัวนี้ E นะ นะตัวนี้ C กับ D เอาละครับโจทย์ต้องการหามุม A E C A E C ทำยังไง คิดออกไหม
สี่สิบบวกสาม
อ่า ข้อนี้ง่ายๆเลย เราลากเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นขนานเส้นที่สามนี่สองเส้นนี้ขนานกันใช่ไหมเราลากเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นที่สามนะขนานเข้าไป เมื่อเราลากขนานเข้าไปปั๊บเราก็ใช้หลักเส้นทะแยงมุมทะแยงตัวนี้สี่สิบตรงนี้เท่าไหร่ด้วย
สี่สิบ
สี่สิบ ตรงนี้สามสิบห้าทะแยงด้านนี้ก็เท่าไหร่ด้วย
ห้า
สามสิบห้าเพราะฉะนั้นมุมทั้งหมดนี้คือ เท่าไหร่ อ่ะทันไหมมุมนี้มุมทะแยงคือคือตามหลักเนี่ย เอาดูหลักการก่อน ถ้าเรามีเส้นคู่ขนานนะครับแล้วเรามีเส้นทะแยงแบบนี้ดูนะ มุมนี้ ติ๊กถูกมุมนี้ติ๊กถูกมุมนี้ติ๊กถูกมุมนี้ติ๊กถูกทำไมกันหมด มุมนี้ทำไมกันหมดเท่ากันมุมนี้เท่ากับมุมนี้ใช้หลักทะแยงมุมนี้เท่ากับมุมนี้ก็คือมุมตรงข้ามกันระหว่างเส้นสองเส้นตัดกันนะทำนองเดียวกันด้านนี้จุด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 ทำไมกันหมด เท่ากันหมดเข้าใจยังอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือหลักการของมุมทะแยงนั่นเองนะอันนี้ก็หลักมุมทะแยงนั่นเองคือสร้างเส้นอีกเส้นหนึ่งมาขนานควบเข้าไปก็เห็นชัดเลย นะว่ามุมรวมนี้คือเอาสองนี้บวกกันจบนะเรียบร้อย ต่อไป